สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ชั้นอนุบาลหนึ่งทับสองแล้วก็ชั้นอนุบาลหนึ่งทับสามห้องครูอ้อมนะคะค่ะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูพินนะคะ ในวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ เดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ค่ะเมื่อวานเดี๋ยวครูพินทบทวนให้นะคะว่าเมื่อวานคุณครูอ้อมสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรเด็กๆจำได้ไหมลูกจำได้ไหมคะค่ะเมื่อวานคุณครูอ้อมสอนเกี่ยวกับเรื่องชื่อเพื่อนบ้านใช่ไหมคะค่ะวันนี้คุณครูพินจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่อง การปฏิบัติตนต่อเพื่อนบ้านนะคะค่ะเดี๋ยวเด็กๆอยากจะเรียนรู้กันแล้วใช่ไหมคะค่ะเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
การปฏิบัติตนต่อเพื่อนบ้านนะคะ สามารถทำได้หลายวิธีนะคะลูก เริ่มจากการทำตัวเป็นมิตรค่ะ เราต้องยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายเมื่อเจอหน้ากันนะคะ ถ้าเราเป็นเด็กเห็นเพื่อนบ้านที่มีอายุมากกว่า เราก็ต้องไหว้ทักทายสวัสดีค่ะ ข้อสองค่ะ เราต้องเป็นหูเป็นตา คอยดูแลเวลาที่เพื่อนบ้านไม่อยู่บ้านนะคะ สอดส่องดูแลความปลอดภัยซึ่งกันและกันนะคะ ข้อสามค่ะ มีความเกรงอกเกรงใจ แม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตาม อย่างเช่น เราไม่ควรปลูกต้นไม้ ล้ำไปในเขตพื้นที่ของเพื่อนบ้าน เราจะไม่ส่งเสียงดังรบกวนเพื่อนบ้านเป็นอันขาดนะคะ หรือแม้กระทั่งการจอดรถที่ไม่เหมาะสมนะคะ เราจะไม่จอดล้ำไปหน้าบ้านของเพื่อนบ้านเป็นอันขาดค่ะ ข้อสี่ค่ะ เราควรมีความซื่อสัตย์ มีความจริงใจ ไม่คดโกง หรือไม่พูดโกหกนะคะ แล้วก็เราจะไม่ลักขโมยสิ่งของเป็นอันขาดนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ เราควรมีความรักความสามัคคี มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ รักแล้วก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ถ้าเราปฏิบัติตนต่อเพื่อนบ้านเป็นอย่างดี ก็จะทำให้เราได้รับมิตรภาพที่ดีนั้นตอบกลับมาเช่นกัน การที่มีเพื่อนบ้านที่ดี ก็จะทำให้เรามีความสุข ดังนั้นเราทุกคนควรทำตัวเป็นเพื่อนบ้านที่ดีกันนะคะ
ค่ะเด็กๆมาดูงานในวันนี้นะลูกเป็นของครูอ้อมกับของครูพินนะคะค่ะใบแรกก็คือให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพบ้านที่เหมือนกันนะคะค่ะข้างล่างด้านล่างนะลูกค่ะให้เด็กๆลากเส้นตามรอยประพยัญชนะไทยตัวแรกคือดอเด็กใช่ไหมคะค่ะตัวที่สองตอเต่า ตัวที่สามทอผู้เฒ่านะคะค่ะต่อไปเป็นงานของ teacher นะคะ teacher ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะแล้วก็ ลากเส้นตามตัว N ตัว N นะคะ แล้วก็เดี๋ยว teacher จะสอนในคลิปอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ ต่อไปไปดูใบงานของภาษาจีนหรือของเหล่าซือกันค่ะ ภาษาจีนนะคะ ให้เด็กๆอ่านคำตามคุณครูพร้อมทั้งระบายสีนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูพินกับคุณครูอ้อมขอจบ การเรียนการสอนไว้เพียงแค่นี้นะคะ พรุ่งนี้เจอกับคุณครูอ้อมนะคะ เด็กๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ